สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มมนคนบ้านนาวันนี้ผมมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกประมาณเกือบ สามสิบ คัน และที่สำคัญผ่านหน้าจอผ่านมือถือผมเพื่อนๆดูนะมันมีหลายรุ่นมากๆ และที่สำคัญคือ ลูกค้า เพื่อนๆคนไหนที่หา สี่ ประตูออโต้มี Rocco เข้ามา หนึ่ง คัน แล้วก็มิซูบิชิหนึ่งคันเป็น สี่ ประตูออโต้ โฟร์ wheel นะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรายละเอียด ตัวรถนะครับคร่าวๆในส่วนของวันนี้ รถมันเพิ่งเข้ามานะ ก็เลยรีบ มาดูให้เพื่อนๆก่อนอย่างเช่นอ่ะเริ่มเลย ตัวนี้ <coughs> หน้าหมูป่า cargo box ทรงสูงนั่นเพื่อนนะ อันนี้เข้ามาแล้ว รอราคานะครับ รอราคาอย่างเดียวเลยคันนี้ ใครเพื่อนๆคนไหนอยากได้แจ้งผมได้เลย MU-X เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เสียงอาจจะอู้ยี่หน่อยนะ ไม่สบายแต่ว่า แหมเห็นรถเข้ามาแล้วอดใจไม่ไหว ก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก่อน สี่ตัวนี้เป็น แคปยกสูง Prerunner นะครับ เข้ามาแล้ว อันนี้หน้าปี สิบเก้า นะ ปี สิบเก้า แล้วก็จะมีส่วนของ สี่ ประตูเตี้ย สี่ ประตูเตี้ย น่าจะเป็นหน้า ยี่สิบ หรือ สิบเก้า นะครับคันนี้ อ่ะ D-Max นะ มีแคลิบอย อ่ะ ผมไปโซนนี้ก่อนแล้วกันเพื่อนนะ ไปดูอาจจะ ไม่ละเอียดมาก แต่ว่าคือรถเพิ่งเข้ามานะครับ ราคายังไม่ยังไม่เปิดมา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูแล้วผ่านสายตาแล้วอยากได้คันไหนก็สามารถ request มาได้นะเพื่อนนะ ทะเบียนนี้ นี่ <coughs> เป็นสี่ประตู เตี้ยเกียร์ธรรมดาอ่ะเปิดได้ด้วยนะอันนี้เกียร์ธรรมดา นี่ครับ นี่แล้วก็จะมีเนี่ยคันที่ cargo box นะครับทรงสูง อันนี้เป็นตู้เป็น cargo box แห้ง แล้วก็เป็น D-Max อันนี้ผมรีวิวไปแล้วคันนี้เป็นตู้เย็นนะ เป็นตู้เย็น สวยมาก นะครับ มา เวนเจอรี่ครับเวนเจอรี่เข้ามามีสีดำและสีขาวมุก รอราคานั่นเพื่อนนะ แล้วก็เป็นดีเซลทั้งหมดนะครับเบนซินไม่มีนะครับอ่ะ นี่คือ Rocco ครับ Rocco สองจุดแปด โฟร์ wheel คันนี้เพิ่งเข้ามานะ สองจุดแปด เปิดดู นี่ ใครหาอยู่นะครับสี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel นี่ โฟร์ wheel นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับ นี่ Rocco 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 อ่ะผมพาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับเจ้าตัวสี่ประตู ออโต้เนี่ย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนๆก็น่าสนใจนะผมว่านะ รออย่างเดียวเลยรอราคามานะครับเพื่อนนะครับ <coughs> เผื่อใครคนไหนอยากได้ก็ แคปหน้าจอสอบถามมาก่อนได้ ไปด้วยคันนี้ ไททัน สี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่ มา เจาะจง ให้หน่อยนี่ สี่คูณสี่ อยู่ในขั้นตอนการตรวจรถแล้วก็ วิคันนี้ไม่แปดหมื่นนั่นเพื่อนนะนี่ แปดหมื่นสิบสี่กิโลไททัน นี่โฟวิวปุ่มปรับ หัวการขับนะครับขับสองกับขับสองขับสี่ นี่สวยๆอ่านะครับ <coughs> แล้วคันนี้มีแคลิบอยทรงหัวเก๋งมาด้วยนะ สำหรับเจ้า สี่ประตูไททันตัวนี้สี่คูณสี่ นี่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่ะผมไล่ไปเลยแถวนี้ ดูจากหน้าตาน่าจะเป็นห้าสองศูนย์นะไปดูก่อนนี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำเมทัลลิก สวยๆแบบนี้เดี๋ยวขอดูท้ายก่อน อ๋อเป็นตัว plug-in นะเพื่อนนะถ้าเป็น e ได้เนี่ย อ่ะ ห้าสามศูนย์ อี ครับ plug-in เพื่อนๆเผื่อใครสนใจ ก็แคปหน้าจอแล้วส่งข้อมูลมาแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น Mercedes-Benz S ห้าร้อย อี S ห้าร้อย อี สีดำเหมือนกัน สวยๆ นี่ เป็น moonroof panoramic sunroof นะ เปิดได้ครึ่งหนึ่ง สวยๆเลย รถเพิ่งปลดระวางมานั้นเพื่อนนะ นี่อ่ะใครสนใจเบนซ์ บี เอ็ม อ่ะคันนี้ มาแล้ว อี แอล Civic นะครับ Civic สีขาวมุก อี แอล รถล็อกนะเพื่อนนะ นี่ สีขาวเผื่อใครอยากได้นะครับก็ แคปหน้าจอมาแล้วกันเนาะ รถเหล่านี้อยู่ในขั้นตอนการประเมินราคานะเพื่อนนะก็ <coughs> รอราคาหน่อยแต่ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับทะเบียนนี้สีบรอนซ์เงิน มาดูด้านหน้าหน่อย เปิดได้ไหม อ่าเปิดได้ครับ มาดูกัน อ่าตัวนี้เป็นขับสี่นะเพื่อนนะนี่ขับสี่ขับสี่นี่ครับปุ่มปรับ ปาเจโร่สปอร์ตไมล์เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตรนั่นเพื่อนนะอยู่ฝั่งนู้น นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน สวยๆภายในสวยมากคันนี้ <coughs> ขับสี่ นี่ สวยหรู หรูรถรถรถนี้มาสวย เกือบจะทุกคันเลยเพื่อนๆ อ่ะหน้าใหม่มาแล้วสี่ประตูเตี้ย สี่ประตูเตี้ยอีซูซุ double cab นะครับ อีซูซุเขาเรียกว่า spec cab เนาะ อ่ะเปิดได้ด้วยเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในสีดำเบาะผ้าเยื่อสังเคราะห์ เบาะสีสวย นี่นะครับ ใครหาอยู่แจ้งได้นะครับ นี่มีแคลรี่บอยทรงหัวเก๋งทรงสไลด์บานครึ่งเลยอันนี้ แพงนะแคลรี่บอยชุดเนี้ย กระจกครึ่งหนึ่ง นี่ สวยๆ วันนี้ผมเจาะจงให้นะ เพราะว่าวันก่อนผมไม่ได้เจาะจงให้ว่ามันเป็นทะเบียนอะไรนะครับ ต่อไปเป็น Honda Accord น่าจะอันนี้ผมยังไม่มีสเปคตัวรถนะเพื่อนๆนะ พอดี <coughs> รถเพิ่งเข้ามากุญแจจะต้องถูกนำส่งแผนกตรวจสอบนะครับ แล้วก็ประเมินราคาอีกทีหนึ่งนะ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น สองจุดสี่ นะผมว่า สีดำสวยๆ ต่อไปนี่ใครหาอยู่ เพิ่งเข้ามานะครับ สี่คูณสี่ เจ้าตัว เอเวอเรสต์ไทเทเนียม นี่ สวยๆ ล้อโคตรเทพ บั้งใหญ่ๆ <coughs> อ่ะ รถเปิดได้ นี่ สวยๆ ไม่อยู่แสนกับสามร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรเพื่อนพอดีกล้องผมมันซูมไม่ได้นะ นี่แจ่มมาก นี่ครับเพื่อนๆดูนะ นี่ นี่ มีสลูปนะครับ ฟอร์ดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ออปชั่นเยอะมาก สีขาวมุก <coughs> bi-turbo ทะเบียนนี้ <coughs> ต่อไปเพื่อน นี่ มาแล้ว <coughs> ในส่วนของ ตู้ทึบนะครับ ตอนเดียว ตู้ทึบ และที่สำคัญตัวนี้ผมว่าคันนี้ผมเป็นคนเลือกเข้ามาเองคันนี้ เป็น สองจุดแปด ด้วยอ่ะโดนล็อก นี่ สเปค สองจุดแปด แล้วเป็นตู้ทึบสีขาว มีหลังคาพร้อม ลงเล่มพร้อมนะ รอราคาอย่างเดียวเลยเพื่อนตอนนี้ ใครอยากได้ แจ้งมาเลยนะครับ ทะเบียนนี้เลยสวยๆ นี่ สวยมาก สองจุดแปด นะครับ อย่าลืม สองจุดแปด มีเพื่อนๆหลายท่านถามหาว่าตอนเดียว สองจุดแปด มีไหม แจ้งผมมาเลย อ่ะ คันต่อไปเป็นรถยอดนิยมจะเป็น สี่ ประตู Prerunner ยกสูงนะครับ หน่วยงานปลดระวางมา อ่ะ โดนล็อกนะ คันนี้เกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ เกียร์ออโต้ นี่เกียร์ออโต้ เป็นรุ่น E นะครับ ยกสูง สี่ ประตูออโต้ ต่อไป Isuzu ครับ ค่ายนี้ เป็น V-Cross นะครับ V-Cross V-Cross สี่ประตูสีขาว มี Carry Boy ประตูล็อกนะเพื่อนนะ บางคันเปิดได้บางคันก็เปิดไม่ได้ นี่ <coughs> เป็นตัว Z นะเป็นตัว Z Isuzu สี่ประตูยกสูงนานๆมาทีอ่ะคันลำดับต่อมาจะเป็น Accord นะครับ Accord น่าจะคล้ายๆกับสีดำนะทะเบียนนี้ สีขาวมุก พาดูรถคัน คันนี้เปิดได้ไหม ล็อกครับ นี่เลยเพื่อน ดูเอา สวยๆทะเบียนนี้ Accord อ่ะไปต่อไปเลย มาอีกหนึ่งลำครับนี่คือ ตอนเดียว นะครับคันนี้น่าจะเป็น สองจุดสี่ เป็นตู้ทึบมี ตะแกรงด้านในแล้วก็มีกระจกสำหรับ คนนั่งได้นะอันนี้คนนั่งได้ นี่ ปิดล็อกครับล็อก โหล็อตนี้ผมบอกเลยสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนดูนี่ครับ ใครอยากได้ทรงไหนสเปคไหนแจ้งได้เลยนะครับคันต่อไปจะเป็น ซี อาร์ วี ขับสี่ครับเพื่อน ขับสี่สีบรอนเงิน สีบรอนเงินคันนี้ล็อก ส่วนใหญ่จะเป็น สองจุด สี่ นะ สองจุดสี่ อี แอล เข้ามา ใครอยากได้แจ้งแล้วกันนะครับ และที่สำคัญ cargo box อีกหนึ่งคันนี่ครับเมื่อวานผม อ๋อเมื่อวานรถเพิ่งเข้า เพิ่งมาถึงแล้วก็เนี่ยครับ ใครรออยู่รอราคาได้เลยนะครับคันนี้สวยมาก อ่ะเปิดได้ด้วย คันนี้เป็น สองจุดสี่ นะเพื่อนนะไมล์แสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรที่ใช้ไป นี่สวยๆ ว้าวมากว้าวมาก โหรถล็อตนี้มาคัดเป็นพิเศษเลยเพื่อนดูตรงสเปคหลายๆท่านแน่นอน อีกหนึ่งคัน นี่ คันนี้เป็นตู้เย็นนะทรงสูงนะเพื่อนๆนะตอนเดียว ตอนเดียว Toyota Hilux Revo Single Cab และเป็นเกียร์ธรรมดาปิด ล็อกนะครับเนี่ย cargo box ทรงสูงตู้เย็น นะครับ ดูละน่าจะเป็นตู้เย็น สูงมากอันนี้น่าจะสองเมตรกว่านั้นเพื่อนนะเนี่ย ก็ทะเบียนนี้นะครับเผื่อใครสนใจก็ สอบถามเบื้องต้นได้ก่อนนะครับ โอ้โห ดู กันชนหลังเป็น เหล็กตีนไก่นะครับ สแตนเลส อ่ะ ด้านหลังเป็น Accord หน้าใหม่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบนซิน ธรรมดานะ นี่สีดำสวยมาก โอ้โห รถรถนี้ ใครหาอยู่ ไม่พลาดแน่ สวย นี่ <coughs> สอบถามมาแล้วกันนะครับ ว่าใครอยากได้คันไหนก็แคปหน้าจอมา อ่ะ มี BMW เข้ามาอีกหนึ่งคัน ทะเบียนนี้ ดูทรงว่าน่าจะเป็นตัว E นะ หรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ อ้าว ห้าสองศูนย์ ดี ห้าสองศูนย์ ดี เพื่อนๆดีเซลนะ มีหนึ่งคัน นี่รอราคาอย่างเดียวเลยตอนนี้ทะเบียนนี้นะครับ รอราคาจากส่วนกลางประเมินอยู่ตอนนี้ อีกไม่นานคง ได้ทราบราคากันแน่นอนหูสวย ห้าสองศูนย์ โอ้ เป็นตัว M ไป คันต่อมาเป็น สองจุดห้า แน่นอนที่มีหลังคาสลูป สีขาวมุก ทะเบียนนี้ ทะเบียนนี้นะครับเพื่อน สีขาวมุก แล้วก็เป็น สองจุดห้า จี แน่นอน สีขาวสวยมาก นี่ สองจุดห้า จี ครับ นี่ตามนี้เลย ทะเบียนนี้ สีขาวมุก น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้น้ำมันล้วน น้ำมันล้วน สวยๆ นี่วันนี้ผมมาไล่เป็นรายคันให้เพื่อนๆเลย เพราะว่ารถเข้ามาสวยมาก กดใจไม่ไหว เวนเจอรี่สีดำนะครับ คันนี้ก็เช่นกันครับ เข้ามาใหม่ เป็นดีเซลนะ ที่นี่ที่ที่เราจะส่วนมากจะเป็นของดีเซล อ่าโหเปิดได้ด้วย เนี่ย ประตูไฟฟ้านะครับ เวนเจอรี่เปิดได้สองข้างนะครับ มีจอมีอ่าไม่ใช่จอ อันนั้นเป็น น่าจะใช่แล้วแหละนะครับนี่ สวยงาม ประตูเปิดปิดได้ปกตินะครับ ไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ใครอยากได้ทักมาเลยนะครับ มีสีดำและสีขาว เวนเจอรี่ ต่อไปเป็นตัว E สี่ประตูยกสูง Prerunner เดี๋ยวมาดูเกียร์ให้ก่อน อันนี้ล็อก อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับเพื่อน ส่องกระจกเอา เกียร์ออโต้นะ สีขาวมุก Prerunner หน้าปีสิบเก้านะเนี่ย หน้าปีสิบเก้า ราคาก็รอทั้งเซ็ตเลยอะ อีกหนึ่งคัน Mercedes-Benz ดูหน้าแล้วเป็น S แน่นอนครับ ไปไปดู อ่ะโอเค เป็น เอส ห้าร้อย อี นะครับ plug-in เบนซ์เนี่ยก็คือถ้าเป็น plug-in เนี่ยนะครับ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลนะ ห้าสิบ กิโล แต่บางท่านก็ไม่ชาร์จเลยก็ใช้น้ำมันไปเลย อ่ะ ซี อาร์ วี สีดำมาหนึ่งคันครับ ทะเบียนนี้นะครับ สีดำ โอ้ อ่าเปิดได้ นี่ สเปคเนี่ยยังยังไม่ทราบนะครับ ก็ ค่อยทยอยสอบถามมาแล้วกันนะครับเพื่อนๆเผื่อคนไหนสนใจคันไหนเป็นพิเศษ ทักมาแจ้งผมก่อนได้ พอข้อมูลมาเดี๋ยวรีบแจ้งครับ อดใจไม่ได้จริงๆ เพราะว่ารถนี้สวยมากนะครับ ขับสี่ ต่อไปอ่ะ โลโก้สีฟ้าเป็นไฮบริดครับ สองจุดห้า ไฮบริดแน่นอน ทะเบียนนี้สีบรอนซ์เงิน มีสลูป ภายในเป็นเบาะสีดำ ถ้าสีดำส่วนมากจะเป็นตัวไม่พรีเมียมนั่นเพื่อนนะ นี่ ทะเบียนนี้นะครับ อันนี้เป็น สองจุดห้า ไฮบริด สีบรอนซ์เงิน ว้าวมาก <coughs> อ่ะ คันต่อไป เบนซ์ครับ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D อ้าว E Diesel มาครับ E Diesel สีฟ้า เอาละสิ โอ้รถสวยกริบเลยเพื่อน เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห หายากมาก Blue Sky หายากมาก ดูหน้าใหม่ เป็นเป็นหน้าใหม่แล้วด้วยนะ น่าจะเป็นปีสิบเก้านะเพื่อนเนี่ย ทะเบียนนี้นะครับ ใครอยากได้ เดี๋ยวรอราคาจากศูนย์กลางแป๊บหนึ่งนะครับ พอออกมารีบแจ้ง สวยมาก ที่สำคัญคือเป็น E คนเล่นเยอะนะ E เพราะว่ามันตัวใหญ่กว่า C อ่ะ ต่อไปเป็น Civic ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นปี ไม่แน่ใจน่าจะเป็นปี ยี่สิบนั้นเพื่อน แต่ว่าน่าจะเป็นตัว อี แอล เพราะผมเป็นคน remark ให้มันเอาให้เขา rerun กลับมาหาเรา นี่ สีขาวก็แสดงว่ามีอยู่สองคันนะตอนนี้ถ้าเป็น Civic อี แอล สีขาวมุกนะ ก็ติดตามกันแล้วกันว่า <coughs> ราคาจะเท่าไหร่ สี่คูณสี่ ซี อาร์ วี สีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคัน สวยๆ นี่ สวยๆเลย สีบรอนซ์เงินนะ ใครหาอยู่ก็แจ้งได้เลยเพื่อนเนี่ย คันนี้ อ่าต่อไป Accord ครับ Accord ทะเบียนนี้ สีออกเป็นสีเทานะไฮบริดนะครับไฮบริด น่าจะเป็นหน้าปี สิบแปด หรือ สิบเก้านะเพื่อน เนี่ย นะครับเป็นไฮบริดนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ Accord ต่อไป ซี อาร์ วี สีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคัน ทะเบียนนี้ แล้วก็เปิดได้ไหม ปิด คันนี้เป็นขับสองธรรมดา <coughs> อ่าขับสองธรรมดานะ นี่ทะเบียนนี้และ เป็นตัวสปอร์ตอีกหนึ่งคันนี่คือ Camry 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 นี่ทะเบียนเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังอีกทีหนึ่ง ภายในสีเบจเบาะหนัง ใครอยากได้คันไหนแคปหน้าจอทะเบียนมาได้เลย เป็น สองจุดห้า จี นะครับคันนี้ สองจุดห้า จี นี่ โอ้โหนี่คือทั้งหมดทั้งมวลรถเข้ามาไม่ใช่สามสิบแล้วมันน่าจะประมาณเกือบ ห้าสิบคันนะ <coughs> ที่เข้ามาวันสองวันนี้ แล้วที่สำคัญเป็นรถที่ เข้ามาเซตนี้แบบสวยๆที่เพื่อนๆเห็น ลานข้างหน้าผมแต่ก่อนมันจอดเต็มอยู่เลยเพื่อนตอนนี้คือขายหมดเลย <laughs> ก็ <coughs> ใครไวใครได้แล้วกันนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายนะแต่ว่า พอเห็นรถเข้ามาแล้วอดใจไม่ไหวก็เลยมาพาเพื่อนๆมาชมสต็อกอัปเดตนะวันนี้วันที่ สี่นะวันที่สี่เดือนสิบปีหกเจ็ดก็ใครอยากได้รุ่นไหนคันไหน ที่ผมพาเพื่อนๆดูแคปหน้าจอมาแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลส่วนเรื่องราคารอหน่อยนะครับผมอีกไม่นานก็ได้ราคาแต่ว่า ถ้าเพื่อนชอบคันไหนเป็นพิเศษแคปหน้าจอมาเดี๋ยวพอราคาออกผมแจ้งกลับทันทีก็อัปเดตประมาณนี้สำหรับรถเข้าใหม่โอเคไปแล้วสวัสดีครับ